สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อูรู Channel นะครับเกมเมอร์คนเมืองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Nissan skyline R สามสิบสี่ นะครับผมอ่า นี้เราจะมาบอกวิธีการรับรถคันนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นรถฟรีในเกม Forza นะครับ Horizon สี่ นะครับทุกคน ถ้าเราแข่งตามที่ระบบกำหนดนะครับ เราก็จะได้รถคันนี้มาครอบครองนะครับผม เราต้องแข่งแบบ street ให้ถึงเลเวลสี่นะครับผม เราต้องเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ เช็คว่าเรา อยู่เลเวลไหนแล้วนะครับผม นี่ครับ street นี่ ถ้าถึงเลเวลสี่นะครับผม Nissan GTR R สามสิบสี่ ก็จะปลดล็อกครับ รับฟรีมาเลยนะครับ รถจะอยู่ในคลังเราเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องไปกดซื้ออะไรทั้งสิ้นครับผม
Okay.
เป็นรถแจกฟรีนะครับ สนามนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมทุกคน นี่ นี่ครับ จะปรากฏขึ้นตามแมปครับ เป็นไอคอนรถสองคันนะครับ ที่กำลังแข่งกันอยู่นะครับผม ขับแข่งไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ถ้าถึงเลเวลสี่รถก็จะปลดล็อกเองนะครับผม ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ขับสนุกและแต่งสวยมากครับทุกคน แต่งนิดๆก็หล่อแล้วครับผม
Wow.
อ่า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมมาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอูรูตัวเองนะครับ <laughs> มีอย่างกับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ